สวัสดีครับครูแมนสาขาพาณิชยนาวีและโลจิสติกส์ครับ
และคนนี้ค่ะ สาขาการโรงแรมและการบริการบนเรือสำราญค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียสำหรับวันนี้นะคะคุณแมน
ครับผม
เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับมาตรการเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับผู้อบรมหลักสูตรระยะสั้นค่ะ
ครับผมเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ วันนี้นะคะคุณแมนเบื้องต้นนะคะ เรามีทั้งหมด หก ขั้นตอน เดี๋ยวเรารับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ ขั้นตอนที่สอง รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยจากผู้ที่ไอและจาม ขั้นตอนที่สาม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือที่ผสมแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ มือต้องไม่สัมผัสตา จมูก และปาก ขั้นตอนที่ห้า ปิดจมูกและปากด้วยข้อพับด้านในข้อศอก หรือกระดาษชำระเมื่อไอหรือจามค่ะ ขออนุญาตวัดไข้นะคะ ขั้นตอนที่หก หากมีไข้ ไอ และหายใจลำบาก เราจะรีบนำส่งพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยทันทีค่ะ เชิญค่ะ
มาตรการการป้องกันในส่วนของวิทยาลัย เมื่อรถตู้ออกจากหอพัก จะเข้าประตูด้านหลังวิทยาลัย ผู้อบรมจะเดินเข้าประตูด้านหลังและสแกนวัดอุณหภูมิก่อนเข้าวิทยาลัย
Normal temperature.
พร้อมลงชื่อหรือสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ และเดินขึ้นตึกชั้นสี่เข้าห้องอบรมโดยจะไม่แวะพื้นที่อื่น ข้อหนึ่ง ในระหว่างการอบรมควรนั่งเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และอยู่ในบริเวณพื้นที่ชั้นสี่ ข้อสอง การพักเบรกของผู้อบรมจะพักเบรกห้อง สี่ศูนย์ห้า บริเวณชั้นสี่ หากผู้อบรมจะรีแลกซ์ วิทยาลัยจะมีที่นั่งพักผ่อนรีแลกซ์ โดยการพักผ่อนรีแลกซ์นั่งเว้นระยะห่าง ข้อสาม ครูและผู้อบรมเข้าห้องน้ำชั้นสามและชั้นสี่ ข้อสี่ การพักรับประทานอาหารเที่ยง ใช้ห้องพักเบรกชั้นสี่ในการรับประทานอาหาร ข้อห้า อบรมเสร็จ ผู้อบรมเดินลงจากชั้นสี่ ออกประตูด้านหลังวิทยาลัย ขึ้นรถตู้รับส่ง กลับหอพัก ข้อหก ผู้อบรมหากต้องการซื้อกาแฟหรือกับข้าวพิเศษ ทางวิทยาลัยจะมีไลน์โลมาแมนในการรับออเดอร์จากผู้อบรมและจะส่งให้กับผู้อบรมในแต่ละช่วง วิทยาลัยมีมาตรการการทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า บนรถตู้รับส่งของนักเรียนและผู้อบรมทุกวันเวลา สี่โมงเย็น
มาตรการสำหรับผู้ที่มาอบรมในส่วนของมาตรการทางหอพักของทางวิทยาลัย ข้อที่หนึ่ง เราจะมีการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ข้อที่สอง ตื่นนอน ผู้อบรมเก็บของส่วนตัวให้เรียบร้อย เราจะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ อีกทั้งบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงอย่างเช่น ราวบันไดเป็นต้นค่ะ ข้อที่สาม สถานที่บริเวณพักผ่อนจะมีการเว้นระยะห่างในการนั่งพักผ่อนค่ะ ข้อที่สี่ การออกกำลังกาย ทางวิทยาลัยก็ดำเนินการตามที่รัฐบาลอนุญาตตามบางประเภทค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทางวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชีย ได้พร้อมที่จะรองรับผู้อบรมแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ